ฮัลโหลสวัสดีครับ พี่ครูพี่เทมนะครับ น้องๆครับ เดี๋ยววันนี้นะพี่จะมาสอนเทคนิคนะครับ การทำโจทย์ เก้า วิชาสามัญนะครับ ซึ่งปีที่พี่เลือกมาเนี่ยเป็นปี หกสิบสอง นะครับ ในเรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิติ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับของคณิตศาสตร์ และออกข้อสอบเยอะมากเลยนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปลุยกันเลยครับ โจทย์นะครับที่พี่หยิบมานะครับว่านะครับ cos กำลังสี่นะครับห้าพายส่วนสิบสองลบไซน์กำลังสี่ ห้าพายส่วนสิบสองครับมีค่าเท่าใดถามกันง่ายๆตรงๆแบบนี้ครับแต่พี่ก็เชื่อว่าน้องหลายคนเนี่ยเมื่อเจอโจทย์ตรีโกณจะเปิดผ่านไปแล้วใช่ไหมครับพี่จะบอกว่าข้อนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบเลเวลความยากเนี่ยอยู่ในระดับที่ปานกลางค่อนไปทางง่ายนะครับซึ่งน้องควรที่จะเก็บแต้มจากข้อแบบนี้ให้ได้นะครับแต่ก่อนที่จะทำข้อนี้นะครับพี่ขอทวนเรื่องสูตรตรีโกณมิติก่อนแล้วครับทบทวนความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับตรีโกณมิติเล็กๆน้อยๆครับผมอ่ะ สูตรที่น้องต้องรู้เลยนะครับเมื่อเรียนตรีโกณมิตินะครับเปรียบเสมือนแบบลายแทงของตรีโกณเลยต้องรู้สูตรนี้ครับ cos กำลัง สอง เอ นะครับบวกไซน์กำลัง สอง เอ เนี่ยจะมีค่าเท่ากับหนึ่งครับแต่ถ้าเป็น cos กำลัง สอง เอ นะครับลบไซน์กำลัง สอง เอ จะมีค่าเท่ากับ cos สอง เอ นะครับจำแค่สองสูตรนี้น้องก็จะเก็บแต้มจากข้อนี้ได้สบายๆแล้วครับอ่ะและอีกอันนึงพี่จะทวนวงกลมหนึ่งหน่วยหน่อยนะครับวงกลมหนึ่งหน่วยนะครับเวลาเราวัดมุมเนี่ยเราก็จะวัดจากศูนย์องศาวัดขึ้นไปทวนเข็มใช่ไหมครับถ้าวัดทวนเข็มค่าก็จะเป็นบวกใช่ไหมครับวัดขึ้นไปเก้าสิบนะมาหนึ่งร้อยแปดสิบมาสองร้อยเจ็ดสิบแล้วกลับมาที่สามร้อยหกสิบซึ่งเป็นมุมขนาดเดียวกับศูนย์องศาโอเคไหมอ่ะทีนี้มันรู้เลยว่าข้อนี้ทำยังไงดีนะครับข้อนี้ครับน้องพี่จะขอแทนตรงนี้ด้วย a ก่อนแล้วกันนะเพราะพี่ขี้เกียจเขียนห้าพายส่วนสิบสองเนาะพี่มองเป็น a ไปก่อนนะครับอ่ะพี่ก็เขียนแบบนี้ก่อนครับ เป็น cos นะครับกำลังสี่นะครับอ่ะ cos กำลัง สี่ เอ นะครับลบนะครับกับ sin นะครับกำลัง สี่ เอ โอเคเนาะน้องครับ sin กำลัง สี่ เอ พี่มองใหม่ได้ไหมมองเป็น cos กำลังสองทั้งหมดกำลังสองย่อมได้ถูกไหมครับไม่ว่ากันนะครับอ่ะมองแบบนี้ครับมองเป็น cos กำลัง สอง เอ แล้วทั้งหมดเนี่ยกำลังสองย่อมได้ไม่ว่ากันเช่นเดียวกับไซน์กำลังสี่ครับเราก็มองเป็นไซน์นะครับกำลัง สอง เอ ทั้งหมดเนี่ยกำลังสองได้ทำไมพี่ถึงต้องมองแบบนี้น้องเห็นอะไรไหมหลายๆคนเริ่มโอเคแล้วเริ่มเห็นทางสว่างแล้วใช่ไหมครับเพราะอะไรครับนี่ไงตัวหน้ากำลังสองใช่ไหมครับลบตัวหลังกำลังสอง สูตรผลต่างกำลังสองในพหุนามนั่นเองงั้นพี่สามารถนะครับเขียนใหม่หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองมันคืออะไรเอ่ยมันก็คือตัวหน้านะครับตัวหน้าคือ cos กำลัง สอง เอ บวกตัวหลังใช่ไหมซึ่งก็คือ sin กำลัง สอง เอ ถูกไหมครับแล้วก็คูณกับอะไรเอ่ยก็คูณกับ cos นะครับ กำลัง สอง เอ นะครับลบกับไซน์ กำลัง สอง เอ แบบนี้นี่เอง น้องครับน้องเห็นอะไรไหมเห็นเหมือนที่พี่เห็นไหมครับ cos กำลัง สอง เอ บวกไซน์กำลัง สอง เอ ยุบรวมได้เลยเลยครับยุบรวมได้หนึ่งอีก้อนนี้ทั้งก้อนเหลือแค่หนึ่งซึ่งหนึ่งคูณกับอะไรก็ได้ตัวเดิมใช่ไหมครับแล้วแอบเห็นนี่ตัวนี้น้อง cos กำลัง สอง เอ ลบไซน์กำลัง สอง เอ มันก็คือ cos สอง เอ นั่นเองงั้น e ติ่งยาวๆนี่พี่ก็ยุบเหลือแค่ cos สอง เอ ครับน้อง โอเคเนาะเหลือ cos สอง เอ น้องครับเกิดอะไรขึ้นครับ a ในที่นี้คืออะไรเนี่ย a ในที่นี้คือห้าพายส่วนสิบสองใช่ไหม โอเคไหมอ่ะงั้นพี่ขอเขียนนะครับเป็นโจทย์นะครับเขียนแบบนี้แล้วกันพี่ขี้เกียจเขียนโจทย์ประหยัดเวลาครับโจทย์เราก็เท่ากับ cos นะครับอ่ะ cos สองนะครับ a คือเท่าไหร่ห้าพายส่วนสิบสองครับอ่ะห้าพายส่วนสิบสองน้องครับพี่เขียนโจทย์อย่างนี้แล้วกันเพื่อประหยัดเวลาเวลาน้องไปทำในห้องในห้องสอบเนี่ยน้องไม่จำเป็นต้องเขียนอีติ่งยาวๆนะครับเขียนว่า cos กำลังสี่ ห้าพายส่วนสิบสองลบไซน์กำลังสี่โอ้ไม่ต้องเขียนครับเสียเวลาเพราะการที่น้องเขียนเนี่ยน้องอาจจะกินเวลาไปถึงห้าวิใช่ไหมครับสิบข้อก็เป็นเท่าไหร่ห้าสิบวิยี่สิบข้อก็เป็นเท่าไหร่เนี่ยร้อยวิถูกปะเมื่อร้อยวิน้องสามารถเอาเวลาร้อยวิเนี่ยไปทำโจทย์ข้ออื่นได้เยอะเลยนะครับงั้นเขียนแค่คร่าวๆพอเพราะว่าคนตรวจข้อสอบเขาไม่ได้ตรวจวิธีทำครับเขาต้องการแค่คำตอบโอเคไหมอ่ะทีนี้ตัดครับน้องสองตัดกับสิบสองเหลือเท่าไหร่เอ่ยเหลือห้าพายส่วนหกครับอ่ะคราวนี้พี่เขียนตรงนี้นะครับขออนุญาตเขียนตรงนี้เป็น cos ห้าพายนะครับส่วนหกบางคนไม่ถนัดพายครับไม่คุ้นชินกับพายแปลงเป็นองศาดีกว่าเนาะเราจะคุ้นกับองศามากกว่าห้าพายส่วนหกแปลงเป็นองศาได้เท่าไหร่เอ่ยพี่เชื่อน้องๆหลายคนทำได้น้องก็เอาอะไรครับหนึ่งร้อยแปดสิบส่วนพายไปคูณมุมห้าพายส่วนหกใช่ไหมซึ่งคำตอบที่ได้จะกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ยจะกลายเป็น cos หนึ่งร้อยห้าสิบโอเคนะครับอ่ะงั้นพี่ขออนุญาตเขียนตรงไหนดีนะครับเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับเขียนต่อตรงนี้นะนะครับพี่มาต่อตรงนี้นะครับ นะครับต่อตรงนี้มีพื้นที่ไหมเนี่ยนะครับไม่มีพื้นที่โอเคเขียนต่อตรงนี้ก็ได้อ่ะกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ยกลายเป็น cos นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบน้องครับแล้ว cos หนึ่งร้อยห้าสิบจะหายังไงดีเนี่ย cos หนึ่งร้อยห้าสิบน้องก็มาดูครับแปดสิบตรงนี้กระพือขึ้นไปใช่ไหมหนึ่งร้อยห้าสิบต้องอยู่ quadrant นี้แน่นอนจากหนึ่งร้อยแปดสิบกระพือขึ้นไปหน่อยกระพือขึ้นไปสามสิบใช่ไหมครับถ้าวัดตามเข็มนี่มุมจะติดลบถูกไหมติดลบขึ้นไปสามสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบจะได้อยู่ quadrant นี้ครับน้องครับแล้ว quadrant นี้ค่าอะไรที่เป็นบวกค่าไซน์เห็นไหมครับ quadrant นี้ all คือทุกค่าเป็นบวก quadrant นี้ไซน์เป็นบวก T tan เป็นบวก C cos เป็นบวกงั้นมุมหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเนี่ยมันกระโดดไปอยู่ quadrant นี้ครับงั้นค่าที่เป็น บวกก็ต้องเป็นอะไรไซน์เท่านั้น แต่อันนี้เป็น cos ถ้างั้น cos หนึ่งร้อยห้าสิบ มันก็คือเท่าไหร่เอ่ยครับอ่ะพี่ขออนุญาตเขียนตรงนี้เพื่อให้ความชัดเจน งั้นมันก็คือติดลบใช่ไหมครับ ติดลบ cos สามสิบ ครับน้อง โอเคเนาะติดลบ cos สามสิบ ซึ่ง cos สามสิบ พี่เชื่อว่าหลายคนตอบได้อยู่แล้วม หก แล้วต้องตอบได้ cos สามสิบ ตอบ root สามส่วนสองครับ งั้นติดลบ root สามส่วนสอง ข้อนี้เลยตอบชัดๆว่าเป็น root สามส่วนสอง เห็นไหมครับ บางคนน้องหลายๆ คนเห็นแค่นี้ก็จะเปิดผ่านแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะมันง่ายเกินไปมันดูถูกผม ผมเปิดผ่านดีกว่า ไม่ใช่นะครับ น้องต้องทำนะครับ และถ้าเกิดชอบคลิปพี่นะครับ ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วย และติดตามเพจพี่ได้นะครับ ที่ชื่อเพจว่าว้าวคณิตมันโคตรง่าย แล้วพี่จะทยอยนะครับ ลงคลิปเกี่ยวกับข้อสอบเก้าวิชาสามัญนะครับ โอเน็ตหรือแพทหนึ่งช่วงนี้พี่ขออนุญาตลงคลิปให้เอาใจน้องๆม หก หน่อย เพราะว่าเห็นว่าใกล้จะสอบกันแล้วนะครับ แล้วเจอพี่ในใหม่คลิปหน้าแน่นอนครับ วันนี้พี่ลาไปก่อน สวัสดีครับ